บ๊ายบายดิบ๊ายบายพ่อ แล้ว โอ้โห สุดยอดเลย น่ากินจังเลย สีแดงภาษาอังกฤษพูดว่า
เล็ก
อะไรนะ
เล็ก
อ๋อ
Why, oh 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 why.
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับครัววันวิกินเที่ยวทัวร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่โคกหนองนาแสนชื่นนะคะ จังหวัดน่านนั่นเองค่ะอ่าตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟแล้วนะ ที่โคกหนองนาแสนชื่นนะคะโอ้โหตอนนี้เด็กๆชอบมากเลยนะรถไฟนะทุกคน นี
เหยียบด้วย
่ โอ้ย <laughs> ก็วนไปกว้างอยู่นะคะ รถไฟนะอ่า
เจ็บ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 
โอ้ยโทษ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 
ราคาตั๋วเท่าไหร่
ราคาตั๋วก็คนละยี่สิบบาทนะคะ เด็กก็ยี่สิบผู้ใหญ่ก็ยี่สิบนะ ราคาเท่ากันเลย ราคาไม่แพงนะ โอเคเลยทุกคน นี่ เห็นเป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นแบบการศึกษาเชิงเกษตรด้วยนะ ก็สำหรับโคกหนองนาแสนชื่นนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับกิจกรรมครอบครัวนะคะ มีเด็กเล็กพามาได้เลยนะ หรือว่าเด็กโตก็พามาได้นะคะสำหรับโคกหนองนาแสนชื่นนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ อยู่แถวๆอำเภอเมืองนะทุกคนไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะคะ อ่า วันนี้เด็กที่นั่งรถไฟก็มีแต่เด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ เด็กผู้หญิงไม่มี คนอื่นเขากางร่มกันลูกเราตากแดดทุกคน <laughs> เพราะถ้าเกิดกางร่มเดี๋ยวมันจะไม่เห็นเนาะ
ฝ่ายชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบเหรอ
ปิ๊กถามลูกเลย
โอ้โห สวยไหมครับลูก
สวยครับ
หรอ วิวดีไหมลูก
ดูดีครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยเนาะ ร้อนหน่อยเหรอลูก
แล้วมี มีลมอยู่ค่ะเลยลมมันอยู่ไกลอ่ะ
นี่ก็เล่าได้นะพูดได้
อะไรนะลูก
ลมอยู่ไกลอ่ะ
อ๋ออยู่ไกล อ่า แล้วก็สำหรับโคกหนองนาแสนชื่นนะคะ ก็จะมีเป็นน้องแกะด้วยนะ อ่า แต่น้องแกะเนี่ยเราสามารถให้อาหารได้นะคะ เขาก็จะจัดเป็นชุดตะกร้านะคะ เป็นแครอทนะ อันนี้ก็เป็นตะกร้าละยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรอ ตอนนี้ก็คือแบบแดดเปรี้ยงมากทุกคน ก้มๆ เอ้ย <laughs> อ่า
ตอนนี้ก็มีเด็กอยู่สามคนเขาก็เปิดให้
เออ วันนี้นะ เป็นวันสิ้นปีนะทุกคน เราก็มาเที่ยวกันนะคะ มีเด็กอยู่สามคน แม้ว่าจะมีเด็กน้อยนะคะ นั่งไม่ได้เต็มขบวนนะ เขาก็เปิดให้บริการนะทุกคน พี่เขาใจดีมากเลยนะคะ
มาแล้ว
ฮะ หาแม่ไม่ได้ถ่ายรูปภูผาเลย
เขาให้กี่รอบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เสียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าจะ
มันจะโค้งแล้วถ้ามันโค้งซ้ายเราก็เอียงขวาหน่อย จัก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 
ไหนค่ะถ่ายรูปกับแม่หน่อยดิ
หาไปดูวิวดิ
มาถ่ายรูปกับแม่หน่อย
โอ้เจ็บ
โอ้ถ่ายรูปกับแม่หน่อย
ไหนข้ามสะพานแล้ว
เฮ้
สะพานสะพานสะพานแสนชื่น
ไหนเข้าสะพานแล้วเข้าสะพานอีกแล้วเข้าสะพานอีกแล้ว เข้าสะพานอีกแล้วเข้าสะพานอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย ก็สำหรับโคกหนองนาแสนชื่นนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงด้วยนะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยพิพิธภัณฑ์เตาเผาโบราณนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวัดบ่อซวกนะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะนี่ไปแค่ตรงนี้เองนะนิดเดียวได้สองจุดเลย กินพิซซ่าไหมลูก เอาปะ กินพิซซ่าไหมครับอ้าวเหรออ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรม ดี ไอ วาย พิซซ่ากันนะคะถาดละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ถาดละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะทำตรงไหนคะที่โต๊ะ
ทำตรงนี้เลยก็ได้ค่ะแจ้งหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเขาคีย์ให้
อ๋อ ได้ได้กินได้เอาเอาซีฟู้ดก็ได้ จ้ะ อ่าตอนนี้ชุดพิซซ่าของเราก็ได้แล้วนะคะเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะที่เลือกมาในวันนี้นะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องทาซอสพิซซ่าก่อนนะ อาจจะเป็นตัวนี้นะซอสพิซซ่าค่ะ ทาเลยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเค บีบเลย บีบเลยบีบเลย อ่ะมันไม่ออกเดี๋ยวแม่เขย่าก่อน อ่ะมาแล้วมาแล้วผามาแล้วมาแล้ว มาแล้วทาทั่วๆเลย เดี๋ยวเอาไม้พายปาดเอาลูก พอแล้วเหรอ อืม
เออ
หาพอ
เป็นลงหลุมผู้ผาเลยนี่เป็นน้องผู้ผาเลยนะ
เออใช่
แล้วก็ทำอะไรติด
เสร็จแล้วก็เอาไม้พาย ทาทาซอสให้ทั่วๆแผ่นแป้งครับ เออทาให้ทั่วแผ่นแป้งเลยนะ อย่าให้มันเลยขอบนะเลยเห็นนะเลอะไปหมดละ พยายามเหมือนระบายสีอะลูกไม่ต้องกินไม่ต้องกินยังไม่ถึงเวลา แม่ช่วยไหมให้แม่ช่วยไหมครับ ให้แม่ช่วยเหรอ เนี่ยทาอย่างเงี้ยลูก จับมือแม่เหรอ ไหนทาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยอ่ะตรงนี้เพิ่มซอสหน่อยซอสน้อยเกินไปอ่าเอาไหนดีลูกเอาชีสไว้ข้างบนทีหลัง อ่ะใช้ที่หนีบ โอ้ยจะโดนหน้าแม่ละ ใช่ครับ โรยให้ทั่ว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  เออทั่วทั่วนั่นแหละอันนี้มาก่อน อ่าทั่วทั่วทั่วยัง ทั่วเลย ครับ เนี่ยมีอีกอ่ะใส่ เอาไม่ต้องเอาที่หนีบก็ได้อ่ะเอามือหยิบเอา ล้างมือแล้วเนาะ อืม อ่า ต่อไปนี้ไหมลูกอันไหนดีอันนี้เห็ด เห็ดแสนอร่อยของฮูฮาใช่ไหม ใส่ทั่วๆเลย ตรงเนี้ยตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยตรงเนี้ย โล่งเลย อ่ะมีเนี่ยเห็ดอีกมีเห็ดอีกเอาเอาเห็ดให้หมด อ่ะ อืมใส่ตรงที่โล่งๆอ่า แจ๋ว ต่อไปหาใส่อะไรอีกดีลูก อ่าได้ ใส่เลย เนี่ยทุกคนเราว่าราคาเก้าสิบเก้าบาทเอ้ย เราว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับหน้าซีฟู้ดมันก็ไม่ได้แพงเลยนะอ่ะเด็กๆเนี่ยก็คือจะชอบมากเลยมีกิจกรรมให้เขาทำนะนี่ แล้วชีสเยอะมากทุกคนชีสแบบเต็มถ้วยเลยอ่ะ เยอะมากๆก่อนที่จะทำพิซซ่าล้างมือมาแล้วนะเพราะว่าเขามีอ่างล้างมืออยู่แค่ตรงนี้เองตรงนอกตัวอาคารใกล้ๆเองนี่นะคะ เออนี่จื้อปื้อ อ่าต่อไป มะเขือเทศบ้าง ซ้ำมะเขือเทศบ้างลูก ไหนทำมะเขือเทศไหนแม่เขย่าก่อน อ่า เอาละนะ บีบเลยโอ้โห <laughs> บีบเยอะจังอะ ไหนเออเออ โอ้โห อ่าพอแล้ว อ่า
ก็ปัด
ไม่ต้องปาดแล้วจ้าอันนี้ไม่ต้องปาดแล้วลูกไม่ต้องปาดแล้วครับ ไป โอเคเดี๋ยวเราไปอบกัน ขอบคุณค่ะ อ่านี่พิซซ่าของเราได้แล้วแต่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 
เจ้าหน้าถูกเลย
ร้อนหรือเปล่า
ลวกหน้า กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจสำหรับเด็กก็คือกิจกรรมทาสีปูนปลาสเตอร์นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาไหนดี
เอาลูกบ้าน
นี่ตรงนี้ไหนเอาอะไรลูก
ลูกบ้าน
ลูกบ้านเอานี้เนาะเดี๋ยวแม่จ่ายเงินเนาะ ก็อันนี้จะมีหลายลายนะคะให้เด็กๆได้เลือกเลยก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะ อ่าเก็บง่ายนะถ้าเกิดทาสีเสร็จแล้วก็ใส่แก้วกลับบ้านได้เลยด้วยอันละยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า หน้าต่างสีแดงด้วย สีแดงภาษาอังกฤษพูดว่า
เล็ก
อะไรนะ
เล็ก
อ๋อ เลด
สีฟ้า
ลู
สำหรับกิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆชอบนะคะก็สามารถพาเด็กๆมาเล่นแบบนี้ได้เลยนะให้เขาได้มีจินตนาการนะคะในการใช้สีว่าตรงไหนใช้สีอะไรดีนะอ่า อันนี้ก็ รอก่อน <laughs> รอให้เขาระบายเสร็จก่อน สำหรับอาหารนะคะเครื่องดื่มที่นี่ก็มีบริการเช่นเดียวกันนะคะอาหารเนี่ยก็คือจะมีเยอะมากๆเลยนะคะมีทั้งยำนะเมนูต้มก็อย่างเป็นต้มอ่าต้มยำทะเลอย่างนี้นะคะมีแกงอ่อมจิ้นก็มีนะเป็นอาหารเหนือเนาะอ่าเป็นพวกส้มตำก็มีนะคะตำไทยตำปูปลาร้าตำมาม่านะอ่าเมนูยำยำวุ้นเส้นยำหมูกรอบนะคะ
เอาให้ไก่ด้วยปะ
ไก่ไม่ได้กินหรอก
อ๋อเหรอ นี่นี่เยอะนี่
อ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปทานพิซซ่าก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Why, oh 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 why. Why, oh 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 why, oh.